ดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดลภูวดลครับ กับพรานขามครับผม นี่พาพรานขามเลาะป่าครับ หาสำรวจเบิ่งผึ้งเบิ่งมิมนะครับพี่น้อง เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลหาผึ้งหามิมครับ นี่ก็พากันมาเลาะหมาดครับ หลังจากที่มีเวลาว่างนะครับ หลังจากเลิกงานครับ วันหยุดก็พาหาเลาะเบิ่งครับ เพื่อพ้อครับ ตอนนี้ก็หมุนป่ามาพ้อฮังหนึ่งครับผม บ่รู้ว่าจิจังใดนะครับ พรานขามกำลังเตรียมคบครับ คบ อีกสักครู่สิพาไปพี่น้องไปเบิ่งฮังนะครับ ก็บ่สูงปานใดครับ พอได้ปีนได้ครับ ตาม หลังจากที่เฮาหยุดบ่ได้ถ่ายคลิปมาโดนเติบครับ บ่มีเวลาปานใด ทั้งเฮ็ดงานทั้งอันนี้นะครับ มีเวลาก็จั่งออกถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งนำกันครับ อีกสักครู่ครับ เดี๋ยวพรานขามมัดคบเสร็จก็สิลุยเลยครับผม ไปครับพี่น้อง เสร็จคบแต่งตัวเรียบร้อย พาเขาไปหาฮังผึ้งกันครับ
เฮ้ย ถุงเอาไปยัง
อยู่ในกระเป๋า เอ้ย นี่ครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่สูงครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้อครับ นี่ครับผม ฮังก็งามๆอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง มาฮอดใต้ต้นแล้วครับนี่ ยังบ่เห็นบ่ครับ ฮังก็บ่งามปานใดครับ โอ้ บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ก็โอเคอยู่ครับผม รอติดตามมันครับ อีกสักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปครับ พี่น้อง ปีนมาฮอดฮังแล้วครับ เริ่มแก่ครับ นี่เต็ม เดี๋ยวตั้งกล้องครับ สักครู่ มีอะไรไหมเนี่ย
มีบ่
มีอยู่ ฮะ น้ำอยู่หน่อยหนึ่ง ขอ นี่นะ นี่ยากครับพี่น้อง หวานหน่อยนึงครับ อะไร โอ้ บ่มีหยังเลย มีน้ำ ว่าจะมี เบาแว่นยันอยู่ เอ้ย ฮะ
เบาเพื่อน
โอ้ย ไปครับผม ลงครับ นี่น้ำ ได้ตัวอ่อนหน่อยหนึงครับ ตัวแก่อยู่ ไปครับผม เดี๋ยวพ้อกันทางล่าง ครับผมพี่น้อง มาพ้ออีกครั้งครับ ครั้งที่สองครับ โอ้ ฮ้อนครับ บ่ได้ออกแดดจังซี่โดนเป็นนี่แหละครับ เมื่อย เมาแดด ครั้งที่สองกำลังเฮ็ดคบครับ มันบ่สูงครับผม อยู่ต่ำ ไปที่บิดทางนี้แหละครับ กลับบ้านแล้วครับ บ่ไหว ฮ้อนครับ เมื่อย โอ้ แดดแฮงครับ ย่างหมุนป่ามา มาพ้อครั้งที่สอง สะพานข้าม เฮ็ดคบก่อนครับ ครั้งแรกก็บ่ได้น้ำเลยครับ ได้แต่ตัวอ่อนหน่อยหนึง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งครั้งนี้กันครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิมีน้ำหวานบ่ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกสักครู่ครับ กำลังเฮ็ดคบ เซามีแฮงก่อนแป๊บหนึงครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ฮังผึ้งเลยครับ ไปครับพี่น้อง พรานขามแต่งตัวเรียบร้อย พร้อมสิลุย นี่ครับพี่น้อง มาฮอด
ลงมาจาก
ฮังผึ้งแล้วครับ กับพรานขาม ลงมาจากทางบุญบ่ นี่ครับผม ฮังผึ้งอยู่ในอุ้มนะครับ บ่สูงครับ อยู่ต่ำๆ นึงครับ เดี๋ยวหาเหลี่ยมถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ครับพี่น้อง พรานขามกำลังสิเข้ามาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้ย คุบ
คุบบ่ติดดิ ครับพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ ดิ มีน้ำบ่
บ่
มีบ่
บ่
บ่มีก็พอเอาเบิดอะ ปาดเอา ตอนไว้นี่ บ่มีเลยติ
คิด
ตอนอยู่ไหนวะ ไม่มีน้ำอีกแล้ว บ่หมานน้ำเอ้ย ผึ้ง เดี๋ยว ปาดไว้นี่นะ ตั้ง
จะนี่ไม่ถึง
โอ้ ไฟไหม้
หมด หมด หมด
ยังบ่มีน้ำ
ไม่อยากติดนะ ฮะ ไม่อยากติด
เอาแบบไหนวะเนี่ย อยู่บน
ยังอยู่บ่อยู่
อยู่บ่ไว้ทาง
จักเลย มีน้ำบ่ล่ะ
มีน้ำครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวอยู่บ่อยู่ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงครับ มันบ่ เบิ่งหน้านี่ ไม่มีน้ำเลย เอาแต่ด่างครับผม บ่ค่อยมีน้ำ ง่ายบ่ รอคอยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับผม ไปเนาะ จั่งได้เอาครบนี้จากกัน มดกัดติ โอ้ ฮะ เป็นหยัง บ่เอาจั่งใดก็ไปนำกันอยู่ พรานขามลักเอาครบนี้จาก ใส่ โอ้ ไม่มีน้ำเลย หมดคือหยังตัวนี้
มดยังวะ
ตัวกันบ่
ตัวจังไหนมดเด็ก
เรียบร้อยครับพี่น้อง ปาดไว้ ไปเบิ่งมันจะมีอีกบ่ มันจะอยู่หรือมันจะหนี น้ำก็บ่มีครับ โอเคครับผม มื้อนี้ก็สองฮังกับอากาศร้อนๆ ครับ กับพรานขามสองคน อู้ ร้อนครับ เดี๋ยวคงติดตามกันต่อครับ ต้องรอให้ฝนตกฝนลงพุ้นละ จังสิมีน้ำมีอันนี้ โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องดล ภูวดล หาอยู่หากินให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องออกหาผึ้งได้สองฮังครับ ก็บ่มานปานใด ไปครับผม ไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ